บทนี้เป็นครั้งที่ หกสิบสอง ตรงกับวันที่ สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านายสุวรรณ จีระมกร ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญชูเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเลสุอัตตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสักขโมคทัง สักเคกาเมจารูเปคิริสิขรตเตจันตลิเควิมาเน ทีเปรัตเทจะคาเมตลุวนาคาเนเกอวัตุมิเกเต ภุมมาจยันตุเทวาชลธารวิสเมยกคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวารวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นาทิเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานาทิเมสรนังอัญญังธัมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานาทิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายาสาปปานินางปุเรตวาปารมีสาภาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสาจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทถวามหาการุณิโกนาโถหิตายาสาปปานินางปุเรตวาปารมีสาภาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสาจวัชเชนะมาโหตุสัพ อุปัฏฐวามหาการุณิโกนาโถสุขายสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสาภาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสาภุปัฏฐวา บทสวด มหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาเกสุวิหารติกปิรวาทุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเกนะสาติงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตาทัสนายาภิกขุสังคัญจะ อัตโขจตุนนังสุทาวาสกายกานังเทวานังเอตถโหเสียยังโกภควาสาเกสุวิหารติกปิรวาตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัจจิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพวะอรหันเตหิตตหิจโรกธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะยันนูนมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามาอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติยตโขตาเทวตาเสยถาปินามะภะละวาปุริโสสัมมชิตังวาปาหังภาษาเลยยภาษาตังวาปาหังสัมมิเชยเอวเมวสุทาวาเสสุเทเวสุอันตเรตาภควโตปุระโตปตุลหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอาทังสุเอกมันตังติตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกมังคาตังอภาสีมหาสมโยปวัตมิงเทวกายาสมาคตาคตามไหมังธรรมะสมยังทักขิตาเยวะปราจิตสังคันติยตโขปราเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาสิตระภิกขโวสมาทังสุจิตตังอัตโนจุกมกังสุสารถิวเรตานิเกตวะอิลลิยานิลักขันติปันนิตาติยตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเชตวากีลังเชตวาวรีกังอินทกีลังโกหจามเมชาเตจรันติสุทธาวิวราจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติยตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเยเกจิพุทธังสรณังกเต คตาเสนเตคมิสันเตียปายภูมิงมหายามานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติเตียตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุยเยนะภิกขเวตตสุโรกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวเหสุงอติธรรมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตาปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาเหสุเสยถาปิไมหังเอตริเยปิเตภิกขเวภวิสันเตียนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตาปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตริอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิสังสุนาถาสาธุกังมนสีกโรธาภาสิสามิติเอวัมปันเตติโกเตภิกขุภควโตปัจจโสสุมภควาเอตทะโวจะ สิโลกมนุสกัสสามิยถาภุมมาตทัสสิตายสิตากิริคัพพลังปหิตัตตาสมัยตาปุถุสีหาวสัลลีนาโลมังสาพิสัมปุโนโอทาตมสาสุตาวิปัสสนมนาวิราภิโยปัญจสเตตวาวเนกาปิรวัตเวตโตวามันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจาตัปปมะกลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปาตุลหูญาณังอนุสานทัสนังอเปเกสาตมัตถคุงสัสสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสาสานังอนุสานมัตตสุงอเปเกนันตมัตถคุงทิสาสภาพุตาหุงตันจะสัพพังอภิญญายะววกิตมันจะคุมาตตวามันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาตาภิกขโวเยโวหังกิตตยิสามิคิราหินันทุปปุปโสสัตตาสัสสาวยาขาภูมมากาปิรวัตตวายทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมุทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชาสัสสาเหวตายาขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมุทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคีราติสัสสายาขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมุทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสราสสาสายาขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมุทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสสายาขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมุทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชเกโกเวปุนสสานิเวสนังพุยโยนังสตาสาสังยักขานังปยิปาสติกุมพิโรราชเกโกโสปะกะตมิติงวนังปุริมันตติสังราชาตตาระโถปสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินนามามหาภรายทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมัตมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตปาสาสติกุมบันดานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภรายทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมัตมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจติสังราชาวิรูโหปวิรูปักโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภรายทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมัทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตรัญจติสังราชากุเวโรตัปปาสสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภรายทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมัทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมติสังทัตตาระโททกิเนนาวิรุณโกปัจฉิเมนวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตาโรเตมหาราชาธรรมตาจตุโรติสาทัตทัลลมานาอัตถังสุวเนกาปิรวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจนิกาตถามายากุเตนทุเวเตนทุวิปูจะวิภูโตสาจโนชโนกามเสโทสกินุมันทุนิมันทุจปนาโทโอปมัญญโตจะเทวสุโตจะมาตริจิตตะเสโนจคันนโพนโอราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโกเจวะติงพระรูสุราชสาเอเตจัญญจราชาโนคันนภาสาราชุพิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาถาคูนามสานาคาเวสาราสาสกากัมพาลสาราอาคูยาปายาคาสายติพิยามุราทัตตารัฐจาคูนาคายสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนังเยนาคาราเชสาสารันติติปาจิยาปักขิวิสุทธจักขูเวหยสาเตวนวัจปัตตาจิตตาสุบนาอิติเตตนามัง อะพยันตทานาคาราชานมาสิสุปันนโตเขมกาติปุตโตสันไหวาจาหิวายันตานาคาสุปนาสรมกังสุปุตตังชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวาตวัสเสติทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิมาอสุราธานเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะภาราโทนมุจีสาสตันจะปริปุตตานังสัพเพเวโรสนามกาสันในทวาภริงเสนังลาหุพัทุมปังขมูสามโยธานิพัตตันเตภิกขุนังสมิติงวนังอาโปจเทวาปฐวีเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจจสาสหาเมตตากรุณากายกาอาคูเทวายตติโนทาเสเตทัตถากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมุทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนตุจเทวาสาลีจะสมาจตุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปรกิตาสุยสุปนิสาเทวาสุยมาคูปรกิตานักขัตตานิปรกิตวาอาคูมันทวรากาวาสูนังวาสโวเสโทสักโกปะคะปุรินโตทาเสเตทัตถากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมุทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาทากูสาคูเทวาชนวังคีสิคาริวะอาริตกาจโรชาจะอุมาปุปานิปาติโนวรุณาสาธรรมาจะอจุตาจะเนยกาสูเลยยตุราอาคูอาคูปาตวเนติโนทาเสเตทัสสากายาสัพเพ นานาตวันทิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมุทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานา มนุสสามนุสุตตมาขิตาปสุสิกาอาคูอาคูมโนปสุสิกาอาถาคูอริโยเทวาเยจโรหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทาเสเตทัสสากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมุทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากลุมาลุนาอาคูเวกังสาสหะโอทาตกายหะปาโมคาอาคูเทวาวิจักขนาตถามตาหะจามิสกายสัสสิโนฐานะยังอาคาปุชุนโนโยติสาอภิวาสติทาเสเตทัสสากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมุตตมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาติสายามากัตตกายสัสสิโนสัมพิตการามเถถาโชตินามาจะอสวานิมมานติโนอาคูอัฏฐาคูปริมิตาทาเสเตทัสสากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมุตตมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสติสาสหาปวุตจาติมัคคีลังโอกตินนมนาสวังตะเขโมฆะตรังนาคังจันตังวาติตาติตังสุภมมาปรมัตโตจะปุตตายทิมโตสาสันนังกุมารโรติโสจะโสปาคาสมิติงวนังมหาสพัมมโรกานามะพมาปิติตติอุปปันโนชุติมันโตพิมากายโยสัสสิโตทาเสถะอิสราอาคูปัจเจสวัตติโนเตสัญจะมัจจโตอาคาหาริโตปาริวาริโตเตจะสัพเพ อภิกันเตสินเตเทเวสพัมมะเกมารเสนาอภิกามิปัสสะกันสามันติยังเอถะกันถาปันธาราเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเรธามาโวมุนจิตโกจินังอิติตัตตามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตระมาหาจาสลังกตวานเพระวังยะถาปวุสโกเมโกสัญญยันโตสวิสุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทสังเสตัญจะสัพพังอภิญญายาววกิตวนะ นจักกุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนรเตมารเสนาภิกันตาเตวิชานาตาภิกขโวเตจะอาตัปปมะกลุงสุตวาพุทธสาสนังวิตราเคหิปักกามุงเนสังโลมัมปิอินทยุงสัพเพวิจนังกามาพยาติตายสัตติโนโมทันติสาภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ